วัดเนินตากแดด ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ขอเชิญชวนสาธุชนร่วมงานบุญใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี นมัสการขอพรรอยพระพุทธบาท ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย ร่วมนมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทโบราณ สมัยอโยธยาค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานมานานของชาวอโยธยาที่อพยพมาพบรอยพระพุทธบาทกล่าวขานว่ามีพลังเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นมัสการขอพรได้สมดังปรารถนาร่วมปิดทองพระถวายประทีปรอยพระพุทธบาทถวายพลอยหล่อพระถวายผ้าไตรและร่วมกิจกรรมนาวาพาโชคการกุศลลุ้นของรางวัลใหญ่มากมายและมีมหรสพสมโภชตลอดงานชมฟรี ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ชมวงดนตรีออดดวงตะวัน
รำเข้าไปเอารำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหว หัวใจหลงรักนางรำ
ยี่สิบแปด พฤษภาคม ร็อกคงคุย
កើតមកជាមនុស្សយ៉ាងក្រមិនថា បើយ៉ាងណាមិនមើលក៏ត្រូវមិត្តចាស់ទុំជេថាអជើតាមកើត
ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม ชมแสดงสดหมอลำ วงดนตรีกิ่งไผ่
เราชาวดินคนจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปค่อยคว้าเธอ
จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนเที่ยวงานประจำปีนมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทวัดเนินตากแดดตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดติดต่อร่วมบุญติดต่อจองเป็นเจ้าภาพและจองร้านค้าได้ที่เจ้าอาวาสวัดเนินตากแดด ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก หนึ่ง หก ห้า หก เที่ยวงานบุญประจำปีนมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทวัดเนินตากแดดเที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่